ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍຊາວຢູທູບ. นี่ก็คือแกงหน่อไม้ ບໍ່ແມ່ນໜໍ່ໄມ້ເນາະ ໜໍ່ຂົມ ເວົ້າຜິດ แกงหน่อขม แล้วก็นี่ จะทำตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่ง กินตอนเที่ยงเนาะ เดี๋ยวนี้ 9 โมงครึ่งแล้ว แล้วก็มีนึ่งผัก หมากสะเวอ หมากสะเวอ คือว่าที่ไทยเรียกว่ามะเหมี่ยวอะ แล้วก็ปิ้งปลา ส้มตำปิ้งปลา แกงหน่อขม อุ๊ย เข้ากันอยู่นะ เข้ากันอยู่ เข้ากัน เข้ากัน เดี๋ยวเอาปลาค้างก่อน หลานก็ยังไม่ลงมาเลย วันจันทร์หลานก็เข้าโรงเรียนแล้ว เยี่ยว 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 ไม่มีคนกวนละ <laughs> ไม่มีคนกวนเวลาถ่ายคลิปละ เมื่อไหร่จะผ่านกับเขาสักทีเนาะ ผ่านกับเขาพอได้ตังค์ซื้อขนมให้ลูก พอได้ตังค์ซื้อขนมให้ลูก แม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ ใครเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง นี่ ปลาแช่แข็ง ปลาอยู่ในตู้แช่ แช่แข็งไว้ ลืมเอาออกมาเมื่อคืนนี้ เพิ่งเอาออกมาตอนเช้า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพิ่งซื้อมาวันก่อนเองเนาะ แช่แข็งอยู่ แต่ก็เป็นปลาสด อันนี้น่าจะเป็นปลาหนอง ปลาหนองตัวจะไม่อ้วน ตัวจะแปๆ ลีบๆ ถ้าเป็นปลากระชังตัวจะอ้วนๆ เนื้อเยอะๆ หน่อย มีปลานิลหนองกับปลานิลกระชัง กระชังน้ำของ อยู่ที่ลาวจะมี เขาเลี้ยงในหนองกับเลี้ยงในกระชัง กระชังปลาที่ริมโขง มีสองแบบ แตกต่างกันเลยนะ ถ้าปลานิลเลี้ยงที่กระชังริมโขงจะตัวอ้วนๆ โตๆ แต่ถ้าปลานิลเลี้ยงในหนองอาจจะตัวผอมๆ ตัวผอมๆ น้อยๆ เก็บกวาด อันนี้ก็อาหารหลาน รอหลานลงมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และทุกท่านที่เข้ามาติดตามก็ขอขอบคุณเนาะ ติดตามกันแล้วก็ให้ติดตามกันเลยนะ อย่าเลิกตามกันเลยค่ะ พยายามจะทำคลิปออกมาให้เยอะๆ ไม่มีคนดูก็จะทำ <laughs> ไม่ดูก็จะเอาให้ดู ไม่ดูก็จะให้ดูอย่างนั้นแหละ <laughs> มึนแล้วทีนี้เริ่มมึนแล้ว นี่ อันนี้เอาไปทิ้งให้หมา กินหลายวันแหละ เพราะที่บ้านเขาไม่ชอบกินของกินซ้ำกันหลายวัน มันเสียรสชาติแล้วอุ่นหลายครั้ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่เข้ามาผลักดันชั่วโมงให้ด้วยเด้อ เมื่อคืนนี้ก็เห็นอยู่ เข้ามาดันชั่วโมงให้อยู่ ขอบคุณมากๆ ค่ะ โอ้ ต้นมะนาวเรา ต้นมะนาวโห่นี่เยอะนี่ ใครชอบกินนะ มาเด็ดเอาเลยนี่ ต้นมะนาวโห่ เห็นเขาเอาไปทำเชื่อมกันกินอยู่นะเนี่ยนะ อ่ะ แค่นี้ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ